สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำสเต็กกินนะครับ อันนี้เป็นสเต็กนายแว่นนะครับ อยู่ที่ทรงประภาดอนเมืองครับทุกคน ตอนนี้มีสองสาขานะครับ ก็ทรงประภาตัวนี้ก็หยุดไปก่อน มาเปิดที่ปากเกร็ดอีกสาขาหนึ่งนะครับทุกคน ถ้าอะไรดีขึ้นก็จะเปิดที่ทรงประภาดอนเมืองเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ก็นายแว่นตัวเป็นๆนะครับทุกคน นี่วันนี้มาทำให้กินถึงบ้านกันเลยทีเดียว นี่ครับผม เอาละเราไปดูวิธีการทำเลยนะครับ
หมู
อ่าอันนี้อันนี้หมู
ไก่
ไก่
ฮะปลา
อันนี้ไก่ อันนี้ปลาครับทุกคน
อันนี้ pork chop
อันนี้อะไรนะ
pork chop
pork chop คืออะไรครับ
pork chop ก็คือสันหลังหมูติดกระดูก
อ๋อสันหลังหมูติดกระดูกนะครับเขาเรียกว่า
เออ
pork chop นี่ ถ้าใครสนใจ
อันนี้ได้นะ
ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยดีเลย
เดี๋ยวให้คลายล็อกก่อนนะครับ เดี๋ยวสเต็กนายแว่นจะมาเปิด
ให้มัน
นี่ครับทุกคน อืม อันนี้เราใช้น้ำมันมะพร้าวนะครับ
หอมยัง
ทุกคนเราไม่ใช้น้ำมันนะ น้ำมันน้ำมันมะพร้าวไปก่อน อู้ หอมมาก น้ำจิ้มเขาอร่อยมากเลยครับทุกคน อันนี้ก็เป็น
อันนี้ไม่ติดหรอกนะเพราะมัน
แป้ง อันนี้เป็นอะไรนะขนมปัง
แป้งเราไปทอดปลาเกล็ดขนมปัง
อ๋ออันนี้เป็นเกล็ดขนมปังนะครับทุกคน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลยก็หลีเอา
เราก็ใช้น้ำมันปกตินะ แล้วก็น้ำมันมะพร้าว มาดูวิธีการทอดครับ นี่ ใครสนใจทักที่เพจได้นะ
รีนี่นะเริ่ม
ดีแล้ว
ครับทุกคน เดี๋ยวร้านจะเปิด กลับมาเปิดอีกเร็วๆนี้นะครับ
แต่อันนี้ร้อนเร็วมากเลยนะ
ใช่เราเนี้ร้อนเร็ว
อืม นี่ครับทุกคน สเต็กนายแว่น ใครเจอก็ทักได้นะครับ เจ้าของร้านใจดีมาก มา เรามาดูวิธีการ ย่างสเต็กดีกว่า เราใช้เวลานานไหมครับในการย่าง
ไม่นานเราก็ต้องกะเอาเพราะว่าเราหมักหมักมาอยู่แล้วไอตัวไอตัวที่เราหมักมามันจะเคลือบเคลือบตัวนอกแล้วตัวด้านนอก
ชิ้นหนึ่ง เหรออันนี้อันนี้ลูกค้าสั่งได้ไหมแบบว่าอยากกิน
ต้องเตาร้อนๆอย่างเงี้ยดี
มีเดียมมีเดียมหรือว่าอยากกินแบบสุก
ได้ได้ครับร้อนดี
ๆอืม อันนี้ทำกินกันเองนะครับ เดี๋ยวร้านก็จะเปิดเร็วๆนี้นะครับทุกคน
นี่ไม่ร้อนเนาะ
อืม
ใส่เลยครับ แล้วเขย่า
เบียร์เอาอะไรเบียร์ แล้วมีเฟรนช์ฟรายนะไม่นั่นเลยื
อ ม นี่นะครับ อันนี้ก็หน้าตาของสเต็กนายแว่นนะครับทุกคน ว้าว อืม นี่ครับ นี่คือนายแว่นผมทองคนนี้นะครับ
โอ้ยไม่ต้อง <laughs> มันดำ
นี่
กูได้แล้ว
ได้แล้ว